ยังน่ารักเหมือนเดิม เด็กชายเป็นแปนยายายล้างถ้วยอยู่ เด็กชายเป็นแปนมานั่งรอเลยอ่ะ ดูสิยายายล้างถ้วยล้างหม้อล้างอะไรอยู่ แล้วเด็กชายเป็นแปนก็มานั่งแมบลง เด็กชายเป็นแปนรักยายายใช่ไหม ยายายก็รักพี่แปนนะลูก รักมากๆเลย หลานรักยายาย หลานก็มีหลานตัวเดียว รักมากด้วย โอ้ย เอามาให้ยายยายจุ๊บหน่อยสิไอ้ขอยายยายจุ๊บหน่อยสิไอ้ยายยายขอจุ๊บหน่อยอะอืมอืมคนมันหล่ออย่างนี้นี่เอง ทำไมให้ยายยายรักมากเลยอ่ะ ดูสิ ยายยายรักพี่แปนมากๆเลยอ่ะ รักมากๆเลยครับผม โอ้ยรัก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 ดูหางกระดิกไงอะไรรัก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 นะครับ เดี๋ยวยายล้างถ้วยก่อนนะพี่แปนนะ รอพี่ รอยายยายตรงนี้นะ รอยายยายนะ เอาจุ๊บทีทีจุ๊บดิอืมโอเค โอเคครับ